กรณีแปดปีผมก็ยืนยันนะครับว่าพลเอกประยุทธ์คงครบแปดปีเป็นกรณีที่เกินกว่าตามที่กฎหมายกำหนดอย่างแน่นอน ผมจึงมีความเห็นว่าถ้าผมเป็นศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็คงต้องวินิจฉัยให้พลเอกประยุทธ์นะครับต้อง หยุดยุตินะครับในการปฏิบัติหน้าที่แต่ว่าถ้ายุบสภาด้วยเหตุผลนี้ ก็ต้องถามว่าประชาชนเขาจะยอมรับไหม ก็พูดกันตรงไปตรงมานะครับในเรื่องของแปดปีพลเอกประยุทธ์เนี่ยอย่างที่หนึ่งเนาะ ถ้าเราดูกฎหมายเนี่ยผมคิดว่ามันก็ระบุเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับว่า แปดปีนะครับนายกรัฐมนตรีไม่สามารถที่จะ เป็นนะครับได้เกินแปดปี ทีนี้พอเราดูข้อเท็จจริงนะครับซึ่งเอาข้อเท็จจริงแบบที่ชาวบ้านเขาเขาเข้าใจเขารู้สึกเลยก็คือว่า ก็พลเอกประยุทธ์เป็นนายกมาแล้วนะครับแปดปีจริงๆนะครับย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนโปรดเกล้าเมื่อปีห้าเจ็ดจนถึงปัจจุบันพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้วนะครับกำลังจะเข้าสู่แปดปีในวันที่ยี่สิบสามนี้ดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นต่อมันก็ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ประเด็นที่สองนะครับถ้าเราไปดูต่อไปในเรื่องของเจตนารมณ์หาความมุ่งหมายของ ตัวรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันก็ชัดเจนว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ผู้ร่างเนี่ยมีจุดประสงค์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการผูกขาดในเชิงอำนาจ คำถามก็คือว่าตกลงพลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องการผูกขาดอำนาจเอาไว้หรือไม่ ดังนั้นนะครับเมื่อเราดูจากบริบททั้งหมดนะครับซึ่งรวมไปถึงบทสนทนาทั้งของประธานนะครับแล้วก็รองประธานร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยก็มีความชัดเจนในการตีความว่ากรณีแบบพลเอกประยุทธ์เนี่ยเข้าข่ายนะครับต่อรัฐธรรมนูญมาตรานี้อย่างแน่นอน นั่นหมายความว่าพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถนะครับที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี เกินกว่าแปดปีได้ยี่สิบสามนะครับที่จะถึงนี้จึงเป็นวันสุดท้ายของการดำรงตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ดังนั้นนะครับเมื่อถามว่า กรณีแปดปีผมก็ยืนยันนะครับว่าพลเอกประยุทธ์คงครบแปดปีถ้าจะตีความอีกแบบหนึ่งไปนับรัฐธรรมนูญ ว่าตั้งแต่รัฐธรรมนูญประกาศใช้นะครับหรือไปนับว่า เอาการเลือกตั้งนะครับเป็นเป็นเกณฑ์ในการชี้วัดเนี่ยสุดท้ายพลเอกประยุทธ์ก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ถึงสิบปีหรือถึงสิบสองปีซึ่ง เป็นกรณีที่เกินกว่าตามที่กฎหมายกำหนดอย่างแน่นอน ผมจึงมีความเห็นว่าถ้าผมเป็นศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็คงต้องวินิจฉัยให้พลเอกประยุทธ์นะครับต้อง หยุดยุตินะครับในการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ต้องมีกระบวนการในการที่จะหานายกรัฐมนตรีคนใหม่ต่อไปแต่ว่า ถ้ายุบสภาด้วยเหตุผลนี้ ก็ต้องถามว่าประชาชนเขาจะยอมรับไหม คือเราต้องอย่าไปคิดว่าสุดท้ายเนี่ยในสภาเนี่ย เราจะทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้องสนใจว่าประชาชนจะรู้สึกยังไง เอาล่ะเราอาจจะยุบสภานะครับแล้วสุดท้ายมันก็นำไปสู่การเลือกตั้งใหม่ แต่ขอให้รู้เอาไว้นะครับว่าการยุบสภา แล้วไปสู่การเลือกตั้งใหม่เนี่ยนะครับประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะลงโทษพลเอกประยุทธ์เหมือนกัน และต่อให้ มีการยุบสภานะครับระยะเวลาที่พลเอกประยุทธ์ดำรงตำแหน่งไปแล้วเนี่ยมันก็เกือบจะแปดปี ถ้ายุบสภาไปก่อนวันสองวันจะครบแปดปีท่านมาเป็นนายกรัฐมนตรีท่านก็เจอปัญหาแปดปีอยู่ดี ดังนั้นเนี่ยมันก็ถ้าเกิดว่ายุบสภาเพื่อหลีกหนีตรงนี้คงอาจจะไม่ใช่ปัญหาแต่มันก็อาจจะมีกรณีบางคนที่คิดว่าเอ๊ยยุบสภาแล้วจะนำไปสู่การรักษาการระยะยาวหรือเปล่า นะครับผมคิดว่าตอนนี้นะครับในข้อยุติของตัวกฎหมายพรบเลือกตั้งเนี่ยมันก็มีความชัดเจนแล้วว่ามันต้องกลับไปหาร่างของ คณะรัฐมนตรี ซึ่งมันก็มีกระบวนการทางกฎหมายเดินต่อไปดังนั้นการจะรักษาระยะยาวรักษาการระยะยาวอย่างไม่มีกำหนดเนี่ยคงเป็นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับตอนนี้ทุกอย่างมันก็มีหนทางของมัน ผมก็เชื่อว่าไม่ว่าพลเอกประยุทธ์จะตัดสินรูปแบบไหนเนี่ยโอกาสที่พลเอกประยุทธ์จะกลับมาสืบทอดอำนาจเนี่ยไม่ง่ายนะครับไม่ง่าย ทางเดียวที่จะเป็นไปได้ก็คือเนี่ยท่านต้องไปลุ้นศาลรัฐธรรมนูญซึ่งถ้าศาลรัฐธรรมนูญออกมาในลักษณะที่ขัดแย้งนะครับต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชนมากๆเข้า ก็ต้องยอมรับว่า กลไกทางกฎหมายระบบของกฎหมายของเราเนี่ยมันจะอยู่ได้ยังไง วันนี้สิ่งที่สังคมไทยเนี่ยกำลังตั้งคำถามก็คือว่าตกลงแล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย อะไรที่มันต้องใช้บังคับแต่กับตัวเองกับคนที่เป็นผู้ที่ทำให้เกิดรัฐธรรมนูญฉบับนี้อย่างพลเอกประยุทธ์เนี่ย ท่านไม่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายไม่ต้องอยู่ภายใต้การบังคับอะไรเลยของรัฐธรรมนูญนี้เลยใช่ไหม นี่คือสิ่งที่สังคมกำลังรู้สึกว่าพลเอกประยุทธ์กำลังทำตัวอยู่เหนือรัฐธรรมนูญ